วันนี้คู่รักที่มีความหลากหลายทางเพศในจังหวัดเชียงใหม่ครับจัดขบวนขันหมากไปยังที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่ก่อนจะเข้าไปจดแจ้งคู่รักครับนี่เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับเพื่อร่วมสนับสนุนพรบสมรสเท่าเทียมเนื่องในวันแห่งความรัก การจดแจ้งคู่รัก LGBTQ+ จะถูกเก็บเป็นสถิติรายปีครับยังไม่มีผลทางกฎหมายนะครับจนกว่าพรบสมรสเท่าเทียมจะประกาศใช้ครับ
ส่วนในกทมค่ะวันนี้ก็มีการเปิดรับจดแจ้งคู่รักเช่นกัน ขยายจากปีก่อนที่นำร่องใน 3 เขตเป็น 50 เขต คู่รัก LGBTQ+ ที่มาจดแจ้งบอกว่ารู้สึกดีใจ บางคู่คบหากันมานานถึง 15 ปี เพราะฉะนั้นการมายื่นจดแจ้งแม้จะยังไม่มีผลทางกฎหมาย แต่ก็ให้ความรู้สึกที่ดี แล้วก็หวังว่ากฎหมายจะสำเร็จในเร็ววันนะคะ เพื่อให้มีสิทธิรองรับด้านต่างๆ เช่น การรับรองการบริการด้านสาธารณสุขค่ะ
ถ้าเราจะได้จดทะเบียนสมรสเท่าเทียมอ่ะคือว่าเวลาเข้ารักษาโรงพยาบาลน่ะเราจะได้ไม่ต้องรอญาติเขามาเซ็นเราเป็นแฟนเขาเราสามารถเซ็นให้ได้เลยไม่ต้องรอญาติ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่าทุกวันนี้พอมีเรื่องเกี่ยวกับ ผมไม่สบายอย่างเงี้ยครับก็ต้องไปตามที่บ้านมาเพื่อเซ็นแต่ทั้งที่เราอยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็สามารถตัดสินใจแทนกันได้เลยเพราะว่าเรารู้ใจกันอะไรประมาณนี้ครับ
เป็นความการันตีว่า เป็นความรักเหมือน เราเทียบเท่ากับคนอื่นแล้วอ่ะเราไม่ได้แบบเป็นตัวแปลกในสังคมอะไรอย่างเงี้ยพี่
อันนี้ก็ยังมีความหวังในเรื่องของอนาคตอาจจะให้เปิดจดทะเบียนของแบบ
หวัง
เลยไหมคะ
หวังอยากให้มันแบบเหมือนกันไปเลยแบบมีเหมือนกันแบบเป็นเหมือนชายหญิงเลยอะไรอย่างเงี้ย
คณะกรรมการ Thailand Pride และเครือข่าย LGBTQ+ ยื่นหนังสือขอบคุณและให้กำลังใจคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียมเนื่องในโอกาสวันแห่งความรักครับแล้วก็เป็นการติดตามความคืบหน้าร่างกฎหมายนี้ซึ่งคณะกรรมาธิการยืนยันนะครับว่าคืบหน้าไปแล้ว 80% แล้วก็จะเร่งพิจารณาให้เสร็จภายในเดือนมีนาคม ประธานคณะกรรมาธิการเชื่อว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะแล้วเสร็จและบังคับใช้ภายในปีนี้ครับ
ผมเชื่อว่าเราพยายามจะทำกฎหมายนี้ให้ออกมาเร็วที่สุดนะครับและหวังว่าเราจะประกาศบังคับใช้ได้ ภายในปีนี้นะครับแต่แน่นอนครับยังมี รายละเอียดของกฎหมายอีกหลาย หลายมาตราที่ ต้องขอเรียนว่าเราพยายามจะพิจารณาโดยใช้ความรอบคอบนะครับเร็วมากเกินไปแต่ไม่รอบคอบเราก็เกรงว่ากฎหมายฉบับนี้จะไปตกใน อาจจะโดนตีตกในสภาใหญ่หรือแม้แต่กระทั่งในของวุฒิสภา